ชาย ถ้านายเจออะไรอ่ะเรียกดังๆนะเดี๋ยวฉันจะเฝ้าอยู่หน้าห้องอารักขาเพื่อนเอง
จะเจออะไรอะฮะ
จะไปรู้นายเหรอ ตอนที่นายหมดสติไปอ่ะนายก็เอาแต่ละเมอเพ้อว่า คุณเป็นใคร คุณร้องไห้ทำไม ไปละ
ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่กับคนที่ดิฉันรัก
วันใดที่ฉันได้ครอบครองเจ้าอุราคา
ไม่มีทาง
เจ้างามเหลือเกิน งามจนผมอยากเป็นเจ้าของ
เฮ้ยน่าระวังระเบิด
เฮ้ย
โอ้ยเป็นไรครับ
งูค่ะ
ว่าเป็นรอยเท้าของพญานาคเนี่ย
เจ้าอุราคา
มีเพียงคำรักแต่ไม่รู้จะบอกกับใคร